เฮ้กะลาสีทั้งหลาย ได้เวลาออกเดินทางสู่โลกแห่งท้องทะเลอันกว้างใหญ่แล้ว วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของเหล่าวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ แต่ก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่เรียกกันว่าโจรสลัด ชีวิตบนเรือไม่ได้โรแมนติกอย่างที่คิด เมื่อพูดถึงโจรสลัด หลายคนอาจจะนึกถึงฉากที่กัปตันแจ็คสเปโร่ยืนเท่ๆบนเรือ แต่ชีวิตจริงมันโหดร้ายกว่านั้นเยอะครับ เรือโจรสลัดไม่ใช่เรือสำราญ แต่เป็นคุกน้ำที่ลอยอยู่กลางทะเล อาหารหลักก็คือ ขนมปังแข็งๆ hardtack ที่แข็งจนต้องทุบ และน้ำดื่มที่เน่าเสีย โรคระบาดก็เป็นเรื่องปกติ และที่น่ากลัวที่สุด คือโรคเลือดออกตามไรฟันสเกอร์วี่ที่ฆ่าชีวิตลูกเรือไปมหาศาล เพราะขาดวิตามินซี ไม่มีใครร้องเพลงรื่นเริงเหมือนในหนังหรอกครับ เพราะทุกคนเหนื่อยและป่วย ธงโจรสลัดไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่คือการประกาศสงคราม สัญลักษณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้ คือธงโจรสลัดจอลลี่โรเจอร์ที่เป็นรูปหัวกะโหลกและกระดูกไขว้ มันไม่ได้มีไว้เพื่อความเท่อย่างเดียว แต่มันคือการประกาศอย่างชัดเจนว่า พวกข้ามาเพื่อปล้น และถ้าขัดขืนอาจถึงตาย ในยุคทองของโจรสลัดธงนี้เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมาก เมื่อเรือสินค้าเห็นธงนี้จากระยะไกล ส่วนใหญ่มักจะยอมแพ้โดยดีเพื่อแลกกับชีวิต โจรสลัดที่มีชื่อเสียงจริง ๆ ไม่ได้มีแค่ในหนังนะครับ มีตัวจริงในประวัติศาสตร์มากมาย แบล็กเบียดโจรสลัดที่น่าเกรงขามที่สุดคนหนึ่ง เขามีเคราสีดำที่ยาวเฟื้อย และมักจะผูกดินปืนไว้กับผม เพื่อสร้างภาพลักษณ์ปีศาจทำให้ศัตรูไม่กล้าต่อสู้ กัปตันคิด จากโจรสลัดล่าสมบัติ กลายเป็นโจรสลัดที่ถูกตามล่าเสียเอง และเป็นหนึ่งในโจรสลัดไม่กี่คนที่ถูกแขวนคอต่อหน้าสาธารณะ เรื่องราวของโจรสลัดอาจจะดูเหมือนเป็นแค่การผจญภัย แต่เบื้องหลังนั้นเต็มไปด้วยความโหดร้าย ความหิวโหย และความสิ้นหวัง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเสน่ห์ของการใช้ชีวิตแบบอิสระ การออกล่าสมบัติ และจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย ได้กลายเป็นตำนานที่ยังคงตรึงใจเรามาจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะครับ อยากออกเดินทางไปกับเราไหม ไว้เจอกันใหม่การผจญภัยครั้งหน้า